เราจะมาดูอย่างนี้ว่าบางทีพอรากมันเยอะ นะรากมันเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ย นักคิดมันก็เลยเริ่มเริ่มคิดมากกว่านั้นว่าเอ๊ะถ้าน้ำมันหยดลงไปเนี่ยแล้วรากมันเยอะๆอย่างเงี้ย รากมันกว้างๆเยอะๆเนี่ยเราหยดน้ำเนี่ยน้ำมันจะไปโดนทุกอนูรากหรือไม่ เริ่มไม่ไม่แน่ใจ ดังนั้นก็เลยทำว่าถ้าอย่างนั้นอย่าอย่าเอาน้ำหยดเลยทำเป็นหัวฝักบัวดีกว่าอ่าใส่ไปหรือหัวสปริงเกอร์หลายๆหัวใส่เข้าไปเพื่อจะฉีดน้ำลงไปเนี่ยแทนที่จะเป็นหยดลงไปที่รากแมงแต่แต่ละต้นใส่ พอใส่ตรงนี้ไปปุ๊บมาเนี่ยนะครับ มันก็ส่งผลอีกอย่างหนึ่ง แน่นอนว่ารากชุ่มน้ำแน่นอน แต่ขณะที่รากชุ่มน้ำตรงนั้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับปัญหาของมันก็จะเกิดขึ้นก็คือว่า มันได้ใช้ปุ๋ยเยอะมากใช้ปั๊มน้ำตัวใหญ่มากเดิมเนี่ยถ้าเป็นน้ำหยดเนี่ยโอ้ใช้น้อยมากเลยอาจารย์เลยบอกว่าเป็นประโยชน์เออเป็นระบบที่ประหยัดน้ำประหยัดปุ๋ยประหยัดเงินมาก แต่พอตอนคิดมากไปกว่านั้นกลับกลายเป็นระบบนี้เปลืองน้ำเปลืองปุ๋ยมากที่สุดของทุกระบบ